สวัสดีครับอยู่กับผมโบ๊ท Likitracing นะครับวันนี้อยู่กับรถในผ้าคลุมต้องเป็นอะไรที่น่าสนุกอีกแล้วสำหรับคันนี้คันนี้ผมได้โจทย์มาจากบริษัทนะครับยามาฮ่าให้โจทย์มาว่าอยากทำรถคันนี้ให้เป็นรถแนว Stance ซึ่งเราก็ไปหาข้อมูลมาว่าไอ้รถแนว Stance เนี่ยมันกระแสมันเป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไงจากตอนแรกมีความรู้อยู่นิดเดียวลองเข้าไปศึกษาทีนี้บอกเลยโบกว่าเก่า เพราะว่ารถแนวนี้มันดูเหมือนง่ายแต่ว่าเวลาทำงานจริงๆรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะพร้อมแล้วเดี๋ยวเปิดรถกันเลยดีกว่านะว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงกับแนว Stance กับ Yamaha NMAX หนึ่งห้าห้า ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ และนี่ก็เป็นรถที่ตกแต่งเสร็จแล้วนะครับจะเห็นได้ว่ารถดูมีความ ดุ เรียบหรูมองแล้วมันแบบไปในทิศทางเดียวกันคันนี้คุมโทนกันไว้ที่สีดำซึ่งนอกจากตัวรถสีดำแล้วของแต่งที่ใส่มาทั้งหมดก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยสำหรับความน่าสนใจของรถคันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเขาจะมีมาทั้งหมดสองโมเดลด้วยกันก็คือโมเดลแรกก็จะเป็นโมเดลตัวโฉมนี้ใช้เป็นเครื่องยนต์ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีนะครับที่อัตราเร่งดีแต่อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเขาก็คือที่เขาเรียกกันว่า NMaxTurbo อ่ะ Turbo นั่นก็จะเป็นเครื่องยนต์อีกรูปแบบหนึ่งซึ่งผมเองผมยังไม่ได้สัมผัสนะเดี๋ยวไว้มีโอกาสก็น่าจะได้สัมผัสเร็วๆนี้และสำหรับ NMAX ใหม่นะครับผมบอกเลยว่าไฟหน้าของเขาหล่อมากๆหล่อกว่าตัวเก่าเยอะในความคิดผมอ่ะเนี่ยดูดิดู shape ของเขาที่เขาออกแบบมาใหม่เป็นชิ้นเดียวโอ้โหยังหล่ออ่ะเดี๋ยวลองเปิดไฟให้ดูนะอ่ะยังหล่ออ่ะนี่ไฟเลี้ยวนะครับอ่าพามาดูไฟท้ายหน่อยนี่ไฟท้ายแล้วก็ท้ายสั้นก็มีไฟส่องปลายให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะมาดูรถแต่งกันต่อดีกว่าแล้วคันนี้อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นรถเปิดตัวใหม่อะไรหลายๆชิ้นมันไม่สามารถนำมาติดตั้งได้เลยนะครับมันต้องมีการสร้างงานขึ้นมาใหม่หลายๆอย่างต้องขอบคุณพวกพี่ๆผู้ใหญ่ที่ใจดีที่ให้การสนับสนุนอะไรกับรถคันนี้ด้วยผมจะพามาเริ่มดูของแต่งแล้วของแต่งชิ้นแรกสำหรับ NMAX คันนี้สำหรับอะไรชิ้นแรกสิ่งที่เราเปลี่ยนก็คือเป็นชิลบังลมหน้านะครับซึ่งเป็นชิลแนวสปอร์ตเหมือนพี่รุ่นใหญ่ของเขาใส่ชิลตัวนี้ไปปึ้งรถดูสปอร์ตขึ้นทันทีผมมองว่าเขาออกแบบดีไซน์มาเข้ากับไฟหน้าดูมีมิติที่สวยงามแล้วก็สำหรับ NMAX คันนี้นะครับผม โหลดจัดทรงให้เขาใหม่คันนี้ต้องบอกเลยว่ามันจะเตี้ยกว่าปกติค่อนข้างเยอะเนี่ยดูผมยืนเนี่ย เห็นไหม รถจะดูเล็กขึ้นไปทันทีเลยว่าคันนี้ได้รับโหลดทั้งโหลดหน้าแล้วก็โหลดหลัง โดยที่ข้างหลังเนี่ยเราโหลดลงมาประมาณยี่สิบมิลเลยนะเนี่ยพอโหลดแล้วผมว่าทรง นั่งกำลังสวยเต็มเท้าอ่ะอ่า แล้วก็ข้างหน้าผมโหลดลงมาประมาณสองนิ้วเพื่อจัดทรงใหม่ให้มันเข้ากับข้างหลัง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นรถคันนี้สิ่งแรกที่เห็นเลยคือความเตี้ยของเขา มันจะให้อารมณ์รถแนวแบบสแตนน่ะ โอเค การโหลดของที่ร้านก็จะเป็นการโหลดแบบเขาเรียกว่าการโหลดแบบยุคใหม่แล้ว เราจะใช้ระบบการโหลดด้วยสปริงในส่วนของโช้คหน้านะครับ ส่วนโช้คหลังก็ต้องให้บริษัทช่วยออกแบบให้มันเตี้ยลงกว่าเดิม ยี่สิบ มิล ก็จะได้ตัวโหลดออกมา แล้วก็ข้างหน้าข้างหลังครับ ลอง test แล้วใช้งานดีมาก เนี่ย ยุบแล้วก็คืนดีนะครับ ไม่กระแทกไม่ย้วย อ่า ส่วนข้างหลังก็มีความหนึบ โช้คหลังเนี่ยได้โช้คของ Profender มา โดยใช้เป็นตัว X Series ของเขา เป็นตัวท็อปของโรงงานเลย มีการออกแบบมาให้ใหม่ ตัวนี้ความสูงอยู่ที่ สามร้อย มิล แล้วสำหรับรถคันนี้นะครับ เวลาเรามานั่งอยู่บนตัวรถแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นอันดับแรกเลยก็คือชุดแผงไมค์ แผงไมค์แผงหน้าปัด แผงแฮนด์ชุดนี้ ผมบอกเลยว่า NMAX ตัวนี้ออกแบบมาได้สวยมากนี่ผมจะเปิดให้ดู ดูเป็นรถแบบ modern ขึ้นมาทันทีเลย ไฟเด่นชัดเจนดีนะครับ แล้วก็พวกไมค์ก็จะเป็นไมค์แบบดิจิตอลแล้ว เพราะฉะนั้นก็ง่ายต่อการใช้งานขับขี่สำหรับ NMAX คันนี้นะครับ ผมจัดสเปคระบบเบรกมาใหม่ทั้งหมด โดยสเปคระบบเบรกของคันนี้รวมๆราคาแล้วอ่ะเอาเรื่องเลย ชุดบนเนี่ยเราเริ่มด้วยเป็นปั๊ม Brembo ตัวอิตาลีทั้งขวาและซ้าย โดยที่วันนี้ผมเลือกใช้ข้างขวาเป็นเบอร์ สิบเจ็ด แล้วก็ข้างซ้ายเป็นเบอร์ สิบหก เพื่อจับกับปั๊มล่างหน้าเป็นปั๊มสี่ pot นะครับเขาเรียกว่าสี่ pot หูชิดแล้วก็ปั๊มหลังก็จะเป็นสอง pot ปักข้าง ปั๊มบนเนี่ยพอเราใส่ไปแล้วเราก็เก็บงานด้วยหัวสายถักสีดำฝากระปุกสีเทาดำปลายแฮนด์กระจกปลายแฮนด์เปลี่ยนใหม่ให้หมด ให้พร้อมต่อการใช้งานเนี่ยพามาดูการเก็บงานกันสักหน่อย เวลาเราติดตั้งระบบเบรกอะแล้วเราต้องการโชว์งานเนี่ยอันนี้ต้องผ่านะ เห็นไหมอันนี้มันเป็นรอยผ่าเปิดเพื่อโชว์หัวสายถักแบบนี้อ่ะแล้วนอกจากปั๊มเบรกแล้วไหลลงมาดูปั๊มล่างหน่อยปลอกมือวันนี้เราก็ใช้เป็นของ อาร์ ซี บี ซึ่งปกติผมไม่เคยขายงานตัวนี้นะ ทางโรงงานบอกว่าเฮ้ยเอามาลองดูดิตัวนี้เนื้อดีนะแล้วที่ผมพอเห็นงานครั้งแรกเอ้ยเนื้อแม่งดีจริงมาไม่แพ้ตัวตัวแพงๆที่เราขายอยู่เลย ก็เลยเลือกเอามาใส่ เป็นตัวนี้ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าลายของเขาดูค่อนข้างสวยงาม นี่ชุดหน้าล่างนะครับ จานเบรกใช้เป็นของ Kamui ของเดิมเนี่ยมันจะขนาด สองร้อยสามสิบ มิล อันนี้เราอัปเกรดมาเป็น สองร้อยหกสิบเจ็ด มิลนะครับตัวนี้ แล้วก็สีที่เราเลือกก็ต้องการเลือกสีให้มันคุมโทนไปในทิศทางเดียวกับตัวรถ ก็จะคุมโทนในส่วนของสีเทาดำแบบนี้ กระบอกโช้คมีการเปลี่ยนใหม่ โดยใช้เป็นกระบอกของ Kamui ซึ่งกระบอกตัวนี้ตอนนี้วันที่ทำอ่ะยังไม่มีขายนะ เพราะว่าอันนี้ต้องไปให้เฮียเขาช่วยสร้างงานขึ้นมาใหม่พร้อมกับขาจับ พร้อมอาจารย์ให้มันมาเป็นเซตเพื่อจับกับบังโคลนหน้าได้อย่างเรียบร้อยนะเพราะว่าบังโคลนหน้า NMAX ตัวนี้เขาถูกออกแบบขึ้นมาใหม่มันจะแตกต่างจากของเดิมตัวนี้มันจะเป็นบังโคลนหน้าแบบสามชิ้นแล้วมันจะไม่ใช่ชิ้นเดียวเหมือนเมื่อก่อนอันนี้ก็เป็นชุดหน้าพวกหัวสายถักก็เก็บเป็นสีดำหมดสายเบรกวันนี้เราก็ใช้เป็นสายสีดำหมด อ่ะยังไม่หมดนะชุดนั่งฝั่งขวาก็จะเป็นในส่วนของปั๊มเบรกถูกไหมฝั่งซ้ายก็เราก็จะได้โชว์ลายล้อลายล้อแม็กของเราเต็มๆแล้วซึ่งล้อแม็กวันนี้ที่ผมเลือกใช้ก็จะเลือกใช้เป็นของ อาร์ ซี บี นะครับหรือว่าเป็นของ Racing Boy นั่นเอง มันจะเป็นล้อแม็กตรงรุ่น สำหรับ NMAX ใส่ได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสี่ ตัวใหม่ ล้อแม็กยังใช้งานร่วมกันได้อยู่นะครับพวก tubeless ก็ใช้เป็นของ อาร์ ซี บี ความพิเศษของงานตัวนี้ก็คือว่าล้อเนี่ยปกติมันมันไม่ได้มาเป็นสีแบบเงาวิ้งมาขนาดนี้หรอกมันจะเป็นสีแบบสีดำเป็นสีขาวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเอามากลึงแล้วก็ปัดเงาใหม่รอบวงนะครับซึ่งบอกเลยว่างานนี้ลอกยากมากเพราะสีล้อเขาทำมาค่อนข้างดีนะครับกว่าจะได้ล้อเงาใสวิ้งขนาดนี้ใช้เวลาหลายวันอยู่ได้ล้อสวยๆแล้ววันนี้เราก็จับคู่กับยาง Pirelli ซึ่งวันนี้ผมใช้เป็นตัว Rosso Scooter นะครับเป็นลายสายฟ้าให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น คันนี้ด้วยรถที่มันเป็นรถแนว stance เนี่ยเราต้องการความเรียบร้อยเพราะฉะนั้นยางผมก็ไม่ได้ใช้เป็นตัวป้ายเหลืองนะมันจะได้เข้าคอนเซปต์กับรถที่ดูเรียบร้อยพวกชุดสีตรงกลางเนี่ยของเดิมมันเป็นสีเทาเพราะฉะนั้นเรามีการทำสีใหม่ เพื่อคุมโทนรถให้มันมีความมืดมากขึ้นนี่พวกชิ้นนี้ทำเป็นสีดำชิ้นข้างทำเป็นสีดำหมด แล้วก็พื้นวางเท้า ก็เปลี่ยนเป็นพื้นวางเท้าของศูนย์ยามาฮ่านะครับเป็นของแต่งที่ทางโรงงานยามาฮ่าทำออกมาขาย ซึ่งมันมีความเรียบหรูความพรีเมียมมากอยู่แล้วถ้าไหลมาดูด้านหลังหน่อยด้านหลังข้างบนก็จะเป็นในส่วนของเบาะนะครับซึ่งเบาะแต่งตัวนี้เป็นของตัว Tech Max เอามา adapt เข้ากับพวกลายคาร์บอนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีได้นิดหน่อยให้มันดูกลมกลืนเข้ากับรถมากยิ่งขึ้นโดยปกติแล้วเนี่ยเพื่อนๆที่ดูช่องทางของเรามาอยู่ก็จะเห็นว่าของผมอะงานอีกหนึ่งอย่างที่เราจะเน้นก็จะเป็นงานคาร์บอน แต่ว่าทำไมคันนี้เราไม่ใส่คาร์บอนเลยสักชิ้นหนึ่งเพราะว่าเราต้องการคุมที่คอนเซปต์รถนะครับให้รถมันดูไปในทิศทางเดียวกับคอนเซปต์ที่เราได้รับมาเพราะฉะนั้นคันนี้ผมจะไม่ได้ใส่งานคาร์บอนสักชิ้นหนึ่งเลยแต่ว่าจะเก็บงานให้มันดูดำดูเงินดูเงาดูเรียบร้อยมากขึ้นอ่ะเมื่อกี้โช้คหลังผมพูดถึงไปแล้วท่อวันนี้ผมเลือกใช้เป็นท่อ Yoshimura ซึ่งเป็นตัวตรงรุ่นนะแต่ว่าตัวตรงรุ่นนี้มาใส่ได้เฉพาะกับตัวธรรมดานะตัวที่เป็นเทอร์โบใส่กันไม่ได้ไม่เหมือนกันตัวนี้ตัวธรรมดาตรงรุ่นใช้งานร่วมกันได้ปลายก็เป็นคาร์บอนน้ำหนักเบาเสียงเพราะแล้วก็คันนี้มีการเปลี่ยนสวิงอาร์มด้วยโดยปกติสวิงอาร์มเดิมเนี่ยมันดูใหญ่มันดูทึบไปหน่อยเพราะฉะนั้นเราต้องการให้มันดูแบบ ซิ่งๆหน่อยเราก็ใช้เป็นสวิงอาร์มแต่ง ของ Kamui นะครับตัวนี้ก็เป็นงานสร้างขึ้นมาใหม่ที่ยังไม่ได้มีขายในท้องตลาดซึ่งข้อดีของสวิงอาร์มตัวนี้สำหรับสายแต่งเลยนะเพราะว่าเขาจะมาพร้อมกับขาจับปั๊มเลยจับกระจานเดิมได้เลยขนาดสองร้อยสามสิบมิลนี่มันจะเป็นงานชิ้นเดียวมันจะทำให้ปั๊มไม่โยกไม่อะไร แล้วก็มีความแน่นหนาแข็งแรงมากนะครับสวิงอาร์มก็มีฝาปิดเก็บงานเนียนๆมาให้ด้วย พวกหัวสายถักสายถักในเก็บงานเป็นสายสีดำหัวสีดำแล้วก็ใส่กับปั๊ม Brembo สอง pot แบบนี้เลย แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมชอบในรถคันนี้นะครับ NMAX ตัวใหม่เนี่ยมีการออกแบบไฟท้ายมาเหมือนรุ่นพี่ของเขาเลย ตัว T-Max ซึ่งมันดูใหญ่ดูเต็มดูแน่นดูสวยมาก แล้วก็ปกติแล้วเนี่ย ทางส่วนของบังโคลนหลังมันจะต่อยาวมาถึงขนาดนี้ใช่ไหม เราก็ทำการตัดออก แล้วก็ใส่เป็นแปลงในส่วนของตัวท้ายสั้นเข้าไปแทนนะครับ ให้รถมันดูเล็กดูบางยิ่งขึ้น พวกงานอะไรแต่ง ซี เอ็น ซี ทุกชิ้นวันนี้ก็ได้ใช้เป็นชุดแต่งของทาง จี ที อาร์ นะครับ เป็นพวกติ๊กเป็ดขาตั้งเดี่ยว ขาตั้งคู่นะครับ เป็นเหยียบขาตั้งคู่ให้เหยียบง่ายมากตัวนี้ก็ใช้เป็นของ จี ที อาร์ แล้วก็พวกฝากระปุก Brembo ก็ใช้เป็นของ Revolution เก็บงานให้เรียบร้อยข้อเท้าก็จะเป็นของ Moritech นะครับ ก็สำหรับ NMAX คันนี้นะครับ เป็นตัวใหม่เปิดตัวปี สองพันยี่สิบสี่ ก็หวังว่าคันนี้ถูกอกถูกใจเพื่อนๆแล้วกันกับแนว Stance ที่มาพร้อมกับความเรียบหรูดูแพงแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน ขาดไม่ได้ก่อนปิดคลิป วันนี้เราต้องฟังเสียงท่อกันสักหน่อยว่าท่อ Yoshimura เสียงเป็นยังไง เฮ้ยทำไมแบตหมดอีกแล้ววะ เฮ้ยแบตหมดอีกแล้วเหรอ